เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเปิดให้บริการของตัวเกม Seven Knights Rebirth และนี่ก็ใกล้จะเข้าสู่ช่วง สอง เดือนแล้วนะครับสำหรับการเปิดให้บริการ ในวันนี้นะครับเราจะมาทำการสรุปเส้นทาง สอง เดือนผ่านไป เราทำอะไรบ้างภายในตัวเกมสำหรับคนที่เป็นสายฟรี สายเติมน้อย สายเติมรายเดือน และสายมีเวลาเล่นน้อย ซึ่งบอกเลยครับว่าจะทำให้ดีของคุณเนี่ยเติบโตได้เรื่อยๆนั่นเอง ก่อนไปรับชมคลิปครับฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up
หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบพี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ
โอเคครับเพื่อนสำหรับการสรุปใน part นี้นะครับผมจะทำการรวบรวมแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยนะว่าในแต่ละอาทิตย์ตั้งแต่ day one เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง และก็จุด checkpoint ในแต่ละครั้งที่เราจะต้องไปให้ถึงสำหรับผู้เล่นเนี่ยเราจะต้องไปถึงด่านไหนกันแล้ว อันดับแรกครับ เมื่อเพื่อนๆเริ่มเข้าเกมมานั่นก็คือการหาตัวละครในช่วงเริ่มต้นสำหรับตอนนี้ครับตัวละครในช่วงเริ่มต้นก็จะมีแทโอเหมือนเดิมนะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับก็คือจะเป็นคิริเอลแล้วก็เอสซึ่งในช่วงแรกครับก็แนะนำว่าให้ทำทีมสายกายภาพจะดีที่สุดครับเพราะว่าทีมสายกายภาพเนี่ยมันจะเป็นทีมที่ปั้นได้ง่าย และเวลาเราได้ตัวละครที่เราต้องการแล้วนะครับ อันดับแรกครับเพื่อนๆโฟกัสในการลุยเนื้อเรื่องได้เลยนะครับหรือว่าการไต่ stage นั่นเอง ซึ่งในส่วนของการไต่ stage นะครับตัวเกมจะมีตัวละครสตาร์ทให้กับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับนั่นคือตัวละครน้องเร สามารถใช้ตัวละครน้องเรในการตะลุยด่านได้เลยนะครับเพราะว่าตัวละครน้องเรครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ตัวเกมให้มาในช่วงเริ่มต้น และที่สำคัญ ตัวน้องเป็นตัวละครที่บวกจนสุดแล้ว ตัวน้องเนี่ยสามารถแบกเพื่อนๆไปจนถึงบทที่เจ็ดขีดหนึ่งแล้วก็แปดขีดหนึ่งในรูปแบบของ normal เนาะให้เราโฟกัสแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราไปจนถึงบทที่ เจ็ด แล้วก็บทที่ แปด แล้วตัวละครจะเริ่มไปไม่ไหว หลังจากนั้นครับเพื่อนๆจะต้องมาทำการพัฒนาตัวละครของเรานั่นเอง ซึ่งในการพัฒนาตัวละครครับจะไม่ได้ให้เพื่อนๆนะครับโฟกัสในการพัฒนาตัวละครที่เป็นระดับ S ดาเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเวลาเราไต่ stage เนี่ยแต่ละคนนะครับก็จะมีการสุ่มกาชาเพิ่มเติมแล้วก็จะได้รับตัวละครใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมครับแต่การที่จะทำให้เราเล่นง่ายที่สุดครับควรหาตัวละครที่ปั้นได้ง่าย แล้วก็ประหยัดทรัพยากรเราได้มากที่สุดครับนั่นคือการพัฒนาตัวละครที่ลงในส่วนของด่านมังกร เพราะว่าในการลงดันมังกรครับเราจะมีตัวละครที่ตัวเกมแจก และก็ตัวสตาร์ทเริ่มต้นให้กับเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอีวานและก็ยูอิสองตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครที่มีบทบาทมากๆในการไต่ stage แล้วก็ใน patch ปัจจุบันก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่นะในการไต่ด่านไต่หอและก็ พี วี พี นั่นเอง และอีกหนึ่งตัวครับก็จะเป็นตัวละครน้องราเชล แต่ในช่วงแรกต้องบอกเพื่อนก่อนว่าใครที่เริ่มตอนนี้คุณจะไม่มีใคร ที่เป็นอดีตสี่จักรพรรดิซึ่งจะทำให้การเริ่มต้นของคุณเนี่ยอาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าคุณมีก็จะทำให้คุณสามารถเล่นได้ง่าย สามารถปั้น สอง ตัวเนี่ยมา combo คู่กับไทโอได้เลยครับ บอกเลยว่าไต่ได้สบาย แล้วเวลาจะปั้นทีมนี้ครับก็ใช้ในส่วนของอีวานและยูอิแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับดิลเลอร์เป็นใครสี่จักรพรรดิก็ได้ครับบอกเลยครับว่าตัวลุยได้ง่าย ส่วนดันวัวไว้ปั้นกรณีที่คุณมีเอสปาดาเพราะว่าเอสปาดาสี่สิบใช้ได้ แต่คุณจะต้องปั้นคารอน หรือว่าแบ็กโรสเพิ่มเติมซึ่งดันเนี่ยครับเอาไว้สัปดาห์ที่ สอง แล้วก็สัปดาห์ที่ สาม ในการทำจะดีที่สุดไฮด้าก็เช่นเดียวกันครับประมาณสัปดาห์ที่ สี่ แล้วก็สัปดาห์ที่ ห้า ค่อยทำก็จะดีที่สุดนะครับซึ่งดันเรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับและหลังจากนั้นครับเมื่อเพื่อนได้อุปกรณ์ในการทำแล้วนะครับก็แนะนำว่าทีมที่เพื่อนควรทำก็จะเป็นทีมสายกายภาพกันก่อนสำหรับทีมสายกายภาพที่ทำได้ง่ายที่สุดเลยนะครับผมก็คือแทโอตัวเริ่มต้น ในกรณีเพื่อนๆสุ่มได้ใครอดีตสี่จักรพรรดิมาก็สามารถเอาตัวใครเนี่ยลงไปได้เพราะว่า สี่สิบ คือเก่งอ่าเมื่อเราได้แล้วครับตัว เอส อาร์ ก็เอามาเพิ่มเติมครับเป็นยูอิแล้วก็อีวานตอนนี้ก็จะได้เป็น สี่ ตัวละครแล้วนะครับอีกหนึ่งตัวละครครับก็จะเป็นตัวละครน้องรีน่านะครับที่เป็นตัวเติม สามสิบห้า บาท ถ้าเพื่อนๆเติมก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เติมก็ไม่เป็นไรครับสุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้น้องเอง อันนี้คือตัวสตาร์ทอัพที่ดีมากๆครับในช่วงของการเริ่มต้น และจุด checkpoint ใน หนึ่ง สัปดาห์แรกครับคุณจะต้องไปให้ถึง สิบเอ็ดขีดหนึ่ง หรือว่า สิบสี่ขีดหนึ่ง ให้ได้ครับเพราะว่าในส่วนของการถึงจุดนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่สัปดาห์ที่สองนะครับผมนั่นคือการฟาร์มฝันร้ายสำหรับการฟาร์มฝันร้ายครับเพื่อนๆจะต้องใช้ทีมฟาร์มอย่างน้อยเนี่ยสองทีม เพราะว่าในส่วนของการฟาร์มฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งเนี่ยมันจะต้องทำทั้งหมด สอง ทีม โดยที่คุณจะเอาเป็นทีมสายกายภาพก็ได้ เพราะว่าถ้าเพื่อนปั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือแทโอนะครับแล้วก็ไข่ซึ่ง สอง ตัวเนี่ยเอาไปฟาร์มไม่ได้นะครับแล้วก็กรณีที่ใครอยากจะไต่ฝันร้ายต่อเนี่ยเพื่อนจะต้องทำสองทีม ซึ่งอีก สอง ทีมเนี่ยค่อยทำต่อก็ได้ หรือว่าถ้าเพื่อนไม่รีบก็ไม่ต้องทำนะครับฟาร์มฝันร้ายแล้วก็ สิบสี่ขีดหนึ่ง ที่เป็นจุด checkpoint แล้วก็จุดฟาร์ม ซึ่งจุดนี้ครับเราจะใช้เวลาในการฟาร์มเนี่ยประมาณ หนึ่ง สัปดาห์สำหรับใครที่อยากไต่ต่อก็ไต่ได้ครับแต่ถ้าใครไม่รีบก็แนะนำว่าฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วเวลาเราฟาร์มครับมันก็จะมีในส่วนกิจกรรมในการหาตัวละครเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถไปทำการสุ่มกาชาในตู้กาชาได้นี่เลือกปรารถนาเอาตัวละครที่เรายังไม่เคยมีนะครับเลือกเข้าไปนะครับแล้วก็เมื่อเพื่อนเลือกปรารถนาแล้วนะครับถ้า pick up เป็นตัวละครที่ต้องการก็สุ่มแต่ถ้าไม่ต้องการแนะนำว่าให้ดองนะครับแล้วก็ตั๋วเนี่ย ตัว pick up ดองไว้เพชรดองไว้นะครับเอาเพชรไว้แค่ซื้อกุญแจ แล้วก็ตั๋วตู้ถาวรครับสุ่มแค่ตู้ถาวรอย่างเดียวแล้วคุณค่อยจัดสุดๆในเวลาที่ตัวที่ต้องการมาการปั้นสุดเนี่ยมันจะทำได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีการการันตีเนาะแล้วก็นอกจากนี้ครับตัวเกมก็จะมีในส่วนของการรวมนะครับการรวมเนี่ยก็จะเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ แล้วก็ตำนานก็มีแต่จะต้องใช้ในส่วนของตัวละครระดับเดียวกันในการแลกในส่วนนี้ไม่ต้องรีบนะครับแลกแค่ตัวละครระดับหายากก็พอแล้วเราก็ไปหาตัวละครเพิ่มเติมในหมากรุกไซนาในส่วนของหมากรุกไซนาครับหนึ่งเดือนเนี่ยจะได้หนึ่งตัวแน่นอนอยู่แล้วเพื่อนๆสามารถมาเก็บตรงตรงนี้ได้แน่นอนและตัวเกมก็จะมีในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับกิจกรรมในเรื่องสำหรับใครยังฟาร์มไม่ไหวก็มาฟาร์มตรงนี้ก่อนได้นะฮะเพราะว่ามันจะมีการสุ่มตัวละครแล้วก็ทรัพยากรจากตรงนี้ เป็นอะไรที่ได้กลับมาเยอะมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ในช่วงของสัปดาห์ที่สอง ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเอ้ยสัปดาห์ที่สามแล้วผมอยากจะไต่ต่อ ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าการไต่ต่อเนี่ยสามารถไต่ต่อได้นะในด่านฝันร้ายเป็นสองขีดหนึ่ง สามขีดหนึ่งไปเรื่อยๆ แต่ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆจะต้องดูไว้เสมอว่าเวลาคุณจบแต่ละบทครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปกติหรือว่าฝันร้ายก็ตาม มันจะมีแพ็คเด้งขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะจัดแพ็คพวกนี้ให้ดองไว้ก่อนแล้วก็รอสิ้นเดือนแล้วก็ลุยด่านต่อได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่จัดแน่นอน เน้นไปไกลๆก่อนนะครับก็สามารถตะลุยต่อไปได้เลยนะครับเมื่อเราเข้าสู่สัปดาห์ที่สามเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรครับนั่นคือการทำทีมผจญภัยทีมที่สอง ซึ่งทีมที่สองเนี่ยเราจะใช้เป็นทีมสายเวทนะครับผมเพราะว่าทีมสายเวทกับสายกายภาพเนี่ยมันจะต้องแบ่งสองทีมถามว่าทำไมครับเพราะว่า monster ที่เราเจอครับบางตัวครับมันก็จะมีความสามารถในการกันกายภาพกันเวทนะครับเราจะต้องทำการสลับตำแหน่งตัวละครนะก็ต้องดูว่าเอ้ยตัว monster ที่เราต้องเจอเนี่ยมันมีคุณสมบัติแบบไหนก็สามารถเอาตัวละครแก้ทางเหล่านั้นไปเจอในกรณีที่แบบเอ้ย wave แรกเป็น monster ที่กันกายภาพครับคุณก็เอาทีมเวทเจอไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็น wave สองเป็น monster ที่กันเวทคุณก็เอาทีมสายกายภาพเจอ monster แล้วก็อย่าลืมทำ speed ให้มากกว่านะเวลาเราออก turn เนี่ยมันจะเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามนั่นเองและกรณีที่ทำทีมเวทครับก็จะแนะนำว่าให้เป็นทีมยอนฮีนะครับยอนฮียูชินแล้วก็เมลครีนะครับที่จะเป็นทีมสายโควิดเนาะทำให้อัตรา dot ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมัน damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับสามารถตัดมอนได้ค่อนข้างไว สามารถเซตทีมแบบนี้ได้เลยเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถตะลุยด่านเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับก็จะเข้าสู่เดือนต่อไปแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างครับนั่นคือการทำ loop routine ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนกิจกรรมกิลด์นะฮะเช็คชื่อแล้วก็ทำภารกิจกิลด์ทั้งหมดถามว่าทำไมเราต้องทำครับเพราะว่าทุกการทำพวกนี้ครับมันจะส่งผลต่อร้านค้านั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโทปาสอารีนาสงครามเบเซตเกียรติยศกิลด์แล้วก็สงครามกิลด์ครับเอาไว้แลกของตรงนี้แล้วก็ ruby ในการซื้อครับตั้งแต่ day one จนถึงเดือนที่สองที่เราเล่นนะครับคุณจะต้องซื้ออย่างน้อยเนี่ย ห้าสิบนะครับห้าสิบ ruby จนหมดแล้วก็แปดสิบ ruby จนหมดส่วนถ้าใครอยากจะฟาร์ม red นะครับก็ซื้อเพิ่มอีกแค่ยี่สิบกล่องก็พอนะครับมันจะใช้อยู่ประมาณ สองพัน เพชรแต่มันจะเป็นกล่องละหนึ่งร้อยแต่ถ้าไม่ได้รีบดองไม่ได้นะครับไม่ต้องซื้อต่อแล้วเราซื้อแค่นั้นก็เพียงพอส่วน Arena ครับโฟกัสแรกในส่วนของหิน up skill สองแสงเพราะไอหินนี่แหละครับเราจะใช้ในการ up skill ให้กับตัวละครที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ ของเรานั่นเองเพราะว่าตัวละครนะครับนอกจากที่เราจะเอาตัวละครเข้ามาแล้วอย่าลืมว่าแต่ละตัวละครเขามันจะมีการเก่งที่เป็นระดับ ซี ศูนย์ เก่ง ซี สอง เก่ง ซี หก นะครับแล้วก็บางตัวเนี่ยเก่งเมื่อทำการปลดล็อก skill นั่นเองหรือว่าทำการอัปเกรด skill ก็จะเก่งในส่วนนี้ก็อย่าลืมทำกันไว้ด้วยนะครับเวลาเราแลกของแต่ละอย่างที่ผ่านมาครับมันจะทำให้ทีมของเราเนี่ยปั้นได้ง่ายและก็เล่นได้ง่ายนั่นเองแล้วก็นอกจากนี้ครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเก็บตกในส่วนของ Arena กันด้วยนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไต่สูงนะครับก็รักษาอันดับไว้ให้มันได้รับแต้มในแต่ละสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วนะ เช่นเนี่ยเอาขึ้น Master ครับก็แต้มละ แปดพันสี่ร้อย ถ้าคุณขึ้นไป Challenger ไหวก็ขึ้นไป ถ้าขึ้นไปสูงกว่านี้ไหวก็ขึ้นไปต่อได้นะครับ แล้วก็ไปจนถึงแชมเปี้ยนเนี่ยคุณจะได้รับแต้มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ Champion Legend แล้วก็ Challenger เนี่ยอาจจะยากไปครับ เอาแค่ Master เพื่อเอาแต้ม Arena ต่อสัปดาห์ก็พอแล้วนะครับ เราเอาไว้แลกของของเราเนี่ยแบบสบายๆ ชิวๆแล้ว และหลังจากนั้นครับ เพื่อนๆจะต้องมาทำการปั้นตัวละครที่เป็นระดับ เอส อาร์ เอาไว้ลงในส่วนของ dungeon ธาตุต่างๆ เพราะว่าในส่วนของกลยุทธ์ครับ มันก็จะมีเซตในการลงเนาะปุ๊บต่างๆเนี่ยอย่าลืมปั้นกันด้วยนะครับ แล้วแต่ละตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่หาไม่ยากเลยนะทุกคน มีไกด์มีอะไรเพื่อนๆสามารถดูคลิปเพิ่มเติมในช่องผมได้นะว่าเอ้ยแต่ละตัวละครเนี่ยเราจะต้องหาตัวละครอะไรกันบ้างครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะเข้าสู่ loop routine แบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีการอัปเดตตัวละครใหม่ๆ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆอัปเดตเข้ามา เราค่อยทำทีมต่างๆเพิ่มเติมในกรณีที่เราอยากจะปั้นทีมใหม่ในอนาคตต่อจากนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งระยะเวลาในการเล่นครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งรีบนะครับเราเล่นแบบชิลๆสบายๆตามสไตล์ของเราได้เลยนะครับแล้วก็พอมีเวลาก็เก็บตก แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ใช้วิธีการบอดกุญแจก็ได้เช่นเดียวกันครับเพียงเท่านี้ครับตัวละครในทีมเราก็จะมีดาวที่เยอะขึ้น เติบโตได้เรื่อยๆแล้วก็มีตัวละครไว้จัดทีมหลากหลายทีมแน่นอน พอเรามีเวลาว่างค่อยมาทำการเคลียร์เซตอุปกรณ์ของตัวละครต่อจากนี้ก็ยังไม่สาย ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการคัดเซตครับตัว i ทางด้านขวาหรือว่ารับชมเพิ่มเติมในช่องของผมก็ได้เช่นเดียวกันนะ ผมได้ทำการสรุปวิธีการคัดอุปกรณ์ให้กับเราแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นการสรุป สอง เดือนที่ผ่านมาสำหรับผู้เล่นที่มีเวลาเล่นน้อยสายฟรีสายเติมปานกลางนั่นเอง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งบอกเพื่อนเลยครับว่าผมก็เป็นหนึ่งในคนที่มีเวลาเล่นเกมค่อนข้างน้อยมากครับเพราะว่าช่วงนี้เกมเปิดให้เราเล่นเยอะมากๆถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ